1. ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณทุกข์ทรมาน จะเป็นวันที่มืดมิดที่สุดสำหรับคุณ แต่ขอให้คุณจงเชื่อเถอะว่า ในทุกๆวันใหม่ จะมีแสงตะวันคอยส่องสว่าง ไปทุกทิศทุกทางให้กับโลกใบนี้ ดังนั้น เส้นทางชีวิตของคุณ ก็สามารถจะพบกับแสงสว่างได้เช่นกัน ขอเพียงคุณอดทน อดทน และอดทน อดทนเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ อดทนอาจทำให้คุณรู้สึกทรมาน แต่ถ้าคุณผ่านวันนั้นไปได้ วันนี้คุณจะรู้สึกโล่งอก 2. คุณไม่สามารถรู้ได้หรอกว่า คุณชอบในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณชอบจริงหรือไม่ จนกว่าคุณจะลงมือทำ 3. ถ้าคุณมีเป้าหมายอยากวิ่งได้ไกล 10 กิโลเมตร แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่เริ่มออกวิ่งแม้แต่ก้าวเดียว คุณไม่เริ่มนับหนึ่ง คุณก็ไม่มีวันถึง10 เป้าหมายที่ยาวไกล เริ่มจากใจที่มั่นคงของตัวคุณเอง 4. ทุกสิ่งในชีวิตของคนเรามีสองด้านเสมอ ความกลัวก็เช่นกัน มันก็มีอยู่สองด้าน คือด้านดีและด้านไม่ดี ด้านดี ความกลัวมันจะเตือนเราไม่ให้เราประมาท ด้านไม่ดี ความกลัวมันจะครอบงำจิตใจของเรา ไม่ให้เรากล้าทำในสิ่งที่เราอยากทำ แต่ถ้าคุณต้องการเอาชนะความกลัว คุณก็ต้องลงมือทำในสิ่งที่คุณกลัว ทำทีละเล็กทีละน้อย ทำเป็นขั้นตอนจากง่ายไปหายาก เช่น ถ้าคุณอยากปั่นจักรยานเป็น แต่คุณกลัวล้ม คุณก็ต้องลงมือปั่นจักรยาน ปั่นไปเรื่อยๆ จากช้าไปหาเร็ว ปั่นทุกวัน จนกว่าคุณจะปั่นจักรยานเป็น แล้วคุณจะพบว่า ในตอนแรกที่คุณกลัวว่า เมื่อคุณปั่นจักรยานแล้วคุณจะล้ม ความกลัวนั้นได้หายไปจากความคิดของคุณ โดยคุณไม่รู้ตัว คนที่ประสบความสำเร็จ ทุกครั้งที่เขากลัว เขาก็ยังกล้าเดินไปข้างหน้า คุณเองก็เช่นกัน ถ้าคุณต้องการเอาชนะความกลัว คุณก็ต้องกล้าที่จะลงมือทำเดี๋ยวนี้